ตามที่ Siamrath ออนไลน์นะคะได้เคยรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะว่ามีความเคลื่อนไหวในการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายของสภากทมนะคะเพื่อเตรียมทำงานร่วมกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ค่ะโดยในส่วนฝ่ายการเมืองนะคะก็พบว่ามีทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนะคะที่ต่างได้สกเข้ามาในจำนวนตัวเลขที่น่าพอใจค่ะก็กำลังพากันเดินเกมนะคะเพื่อช่วงชิงเก้าอี้ประธานกทมกันอย่างเข้มข้นค่ะมีรายงานว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งเป็นพรรคต้นสังกัดเดิมของคุณชัชชาติซึ่งล่าสุดนะคะได้สกเข้ามาด้วยกันถึง ยี่สิบ ที่นั่งซึ่งถือว่ามากที่สุดนะคะได้ยื่นข้อเสนอมาที่คุณชัชชาติค่ะทั้งในส่วนของการขอเก้าอี้ประธานสภากทมแล้วก็เก้าอี้รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะแต่มีรายงานค่ะว่าคุณชัชชาติเองเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะคะในขณะที่พรรคก้าวไกลเองวันนี้ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าได้สกเข้ามา สิบสี่ ที่นั่งนะคะพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ต้องการเก้าอี้ประธานสภากทมนะคะแล้วก็รองผู้ว่าเช่นกันค่ะดังนั้นนะคะเท่ากับว่าเวลานี้มีความพยายามที่จะรวบรวมเสียงสกค่ะเพื่อต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะถือเป็นเสียงข้างมากนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลค่ะ ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ค่ะคุณชัชชาติเองก็ยังไม่เปิดตัวทีมงานนะคะในส่วนของทีมรองผู้ว่ากทมนะคะจึงทำให้เกิดความไม่นิ่งค่ะว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะมีคนของฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะคนจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้ามานั่งทำงานด้วยหรือไม่ในส่วนของดรยุ้ยค่ะดรเกษราธัญลักษณ์ภาคนะคะซึ่งอยู่ในทีมงานนโยบายของคุณชัชชาติมาตั้งแต่ต้นนะคะก็ออกมาระบุค่ะว่าตนเองเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะรับตำแหน่งใดๆในส่วนของการบริหารกทมมาตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่ายินดีที่จะทำงานอยู่เบื้องหลังผลักดันนโยบายดีๆเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนะคะให้กับคนกรุงเทพมหานครค่ะดังนั้นเท่ากับว่านะคะเวลานี้ฝ่ายการเมืองก็อาจจะยังมีความหวังค่ะ และในวันนี้นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณชัชชาติค่ะได้ให้สัมภาษณ์สื่อถึงประเด็นดังกล่าวนะคะในระหว่างการลงพื้นที่ค่ะโดยคุณชัชชาติพูดถึงการแต่งตั้งรองผู้ว่ากทมนะคะว่าเป็นการเลือกที่สบายใจที่สุดไม่มีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องคุณสมบัติรองผู้ว่านะคะก็จะเน้นไปที่ความโปร่งใสซื่อสัตย์เป็นคนทำงานนอกจากนี้นะคะน่าสนใจค่ะคุณชัชชาติยังพูดถึงชื่อคุณจักรพันธ์ผิวงามค่ะคนนี้เป็นอดีตรองผู้ว่ากทมค่ะสมัยผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะคะซึ่งชื่อของคุณจักรพันธ์เนี่ยเคยติดอยู่ในโผนะคะว่าอาจจะถูกเลือกให้เข้ามานั่งเป็นหนึ่งในทีมรองผู้ว่าทำงานกับคุณชัชชาติค่ะน่าสนใจนะคะว่าการเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมค่ะในนามอิสระในลักษณะมาคนเดียวของคุณชัชชาตินะคะด้านหนึ่งคือจุดแข็งค่ะที่สามารถกวาดคะแนนเรียกว่าชนะอย่างถล่มทลายเกิดเป็นแลนด์สไลด์นะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนนะคะให้ฝ่ายการเมืองทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งเป็นพรรคต้นสังกัดเดิมไปจนถึงพรรคการเมืองในสภากทมค่ะ รุมกดดันตั้งแต่คุณชัชชาติยังไม่เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการไปโดยปริยายด้วยหรือไม่นะคะ